เช่นคำว่าตอนหาเสียงก็พักหนี้เกษตรกร3 ปีพอไปเขียนนโยบายบอกพักหนี้ตามความเหมาะสมรายได้เพิ่มเป็น3 เท่านี่ตอนหาเสียงนะพอเป็นนโยบายรัฐรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ ปฏิบัติการแหกตากับประชาชน
ใช่
คุณแหกตั้งแต่หาเสียงเข้ามาเป็นแล้วว่าไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3 ป.
ภายหลังนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ชี้แจงต่อที่ประชุมรัฐสภาวาระแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาเป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้แถลงรายละเอียดไปก่อนหน้านี้ซึ่งมีสมาชิกรัฐสภาอภิปรายและตั้งคำถามในหลายประเด็นเช่นแหล่งที่มาของงบประมาณที่จะใช้ในนโยบายเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท การลดราคาพลังงาน ลดค่าไฟฟ้า การปราบปรามผู้มีอิทธิพลมาเฟีย นักค้ายาเสพติด การพักหนี้เกษตรกร โดยการชี้แจงของนายเศรษฐามีสาระสำคัญโดยยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะไม่แตะหมวด 1 และหมวด 2 ว่าด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ ล่าสุดนายจตุพร พรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนกล่าวผ่าน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนแหกตาว่าหลายนโยบายรัฐบาลตามที่นายเศรษฐาทวีสินแถลงต่อรัฐสภานั้นมีความแตกต่างจากที่เคยสัญญาไว้ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งจึงสะท้อนถึงนโยบายแหกตาประชาชนเพราะไม่ตรงปกตามที่ประกาศไว้โดยนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล รวบรวมนโยบายที่พรรคเพื่อไทยรับปากประชาชนไว้ช่วงหาเสียงแต่เมื่อแถลงนโยบายรัฐบาลกลับไม่ทำตามสัญญาหลายนโยบายสำคัญเขียนไม่ชัดเจนขาดเป้าหมายการก่อประโยชน์ให้ประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมสิ่งนี้เป็นปฏิบัติการแหกตาประชาชนโดยแหกตั้งแต่หาเสียงว่าถ้าเข้ามาเป็นรัฐบาลไม่จับมือกับพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติจะปิดสวิตช์สวกับ3ป.พร้อมขยายคำพูดว่าจะไปจับมือคนที่เอาปืนมายึดอำนาจตัวเองได้อย่างไรพร้อมเน้นสัญญามีลุงไม่มีผมแล้วสวที่ตัวเองจะปิดสวิตช์ได้มาโหวตให้เท่ากับเป็นการส่งมอบมรดกนายกให้นายเศรษฐา
เช่นคำว่าตอนหาเสียงก็พักหนี้เกษตรกร3 ปีพอไปเขียนนโยบายบอกพักหนี้ตามความเหมาะสมรายได้เพิ่มเป็น3 เท่านี่ตอนหาเสียงนะพอเป็นนโยบายรัฐรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ ตอนหาเสียงเลือกตั้งบอกว่าเพิ่มคุณภาพชีวิตค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวันปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือนภายใน 2570 ในนโยบายเขียนเพียงแค่ว่าค่าแรงขั้นต่ำเป็นธรรมเงินเดือนเป็นธรรม
ทุกฝ่ายต้องรับได้
ส่วนรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายไม่มีในคำแถลงนโยบายคือแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่านี่ไงปฏิบัติการแหกตากับประชาชน
ใช่
คุณแหกตั้งแต่หาเสียง เข้ามาเป็นแล้วว่าไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3 พขยายคำพูดว่าจะไปจับมือกับคนที่ยึดอำนาจตัวเองได้อย่างไรคนที่เอาปืนมาจี้ตัวเองมีลุงไม่มีผมแล้วท้ายที่สุดเนี่ยสวที่ปิดสวิตช์ให้กับที่ตัวเองจะไปปิดสวิตช์ เขามาโหวตเลือกให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่ไงเราจึงบอกว่าหลักณวันนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เปิดโอกาสไม่ได้คุณมันผิดตั้งแต่วันแรกผิดตั้งแต่ตอนหาเสียงเข้ามาและคุณไม่ทำตามคำมั่นสัญญา
นายจตุพรกล่าวอีกว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตตามที่ประกาศหาเสียงต้องทำทันที แต่ตนหวาดหวั่นจะไม่ทำตามประกาศไว้ เพราะแค่ภาษาเขียนอย่างทุจริตในนโยบายของรัฐแล้ว อีกอย่างตัวหนังสือที่ใช้จึงฟ้องถึงการหาเสียงเป็นการหลอกลวงกันทั้งสิ้น ตอนหาเสียงประกาศว่ามีอยู่พรรคเดียวที่คิดใหญ่ทำเป็น แล้วกลับมาทำเล็ก ดังนั้นโครงการอะไรก็ตาม ถ้าประชาชนได้ประโยชน์จะไม่มีปัญหาเลยแต่เกรงจะเกิดการทุจริตเหมือนการรับจำนำข้าวที่เกิดประโยชน์ทับซ้อน ชาวบ้านได้เพียงเศษเงิน ส่วนตัวการเอาไปอย่างมโหฬารเลย
เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเอาที่ทำตามที่ประกาศ
เออ
อยากให้ทำนะครับเอาประกาศอย่างไรให้ทำอย่างนั้นเพราะท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ผมก็เชื่อว่าถ้าได้ทำนั้นเนี่ย <laughs> ก็จะต้องมีคนติดคุกกันไม่รู้สักเท่าไหร่นะผมจะบอกให้
ก็ดีให้ทำกันนะดี
แต่ว่าเนี่ยนะครับที่กลัววันนี้กลัวจะไม่ทำตามที่พูดนะ
อืม
เพราะที่ทำจะไม่ได้ทำตามที่หาเสียงเหมือนกับทุกข้อ
อืม
นะครับที่อ่านกันได้ฟังที่สิริกัญญาไปรวบรวมมาแค่ภาษาอันนี้เนี่ยนะครับยังทุจริตเลย
อืม
แค่นโยบายในการหาเสียงกับนโยบายรัฐไอ้นี่เข้าขั้นทุจริตเลย
เออ ใช่
ตัวหนังสือนี่มันฟ้องถึงเจตนาทุกอย่างว่า เราจะไว้เนื้อเชื่อใจกันได้อย่างไรคือโครงการอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นเรื่องให้กับประชาชนอย่างแท้จริงไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหาที่มันเกิดทุกครั้งก็คือโครงการที่กล่าวอ้างถึงประชาชนและประชาชนได้เพียงแค่เศษสตางค์และตัวเองมีผลประโยชน์
อืม
ไปทับซ้อนอย่างมโหฬารเหมือนกับกรณีโครงการจำนำข้าวพอมีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันชาวบ้านนี้นะครับได้เพียงแค่เศษแล้วก็ตัวการเนี่ยดันมโหฬารเนี่ยนะอะไรที่มันเป็นของคนจนอย่าไปยุ่งเลย
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก 1,800 บาท พิเศษตอนนี้ 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง